สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมารีวิวตลาดบางใหญ่นะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ใกล้บ้านผมนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารอีสานโดยเฉพาะเลยนะครับ โซนนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นของสดนะครับ พวกอาหารทะเล หมู ไก่ เนื้อนะครับ เขาจะแยกเป็นโซนนะครับ ส่วนด้านหลังอ่ะจะเป็นผักอย่างเดียวนะครับ ตลาดผักอย่างเดียวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ โซนแรกเลยที่เดินเข้ามาก็จะเป็นอาหารทะเลทั้งหมดนะครับ เป็นโซนเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ กุ้งหอยปูปลา เกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับ มีหมดนะครับ ตลาดบางใหญ่ ไม่มีว่าอะไรที่จะไม่มีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบครับ ตลาดบางใหญ่เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับ กุ้งปลาทะเลมีทุกอย่างนะครับ เยอะมากๆ ครับ เป็นตลาดที่ว่าร้านของชำหรือรถพุ่มพวงครับ จะมารับต่อ รับซื้อแล้วก็ไปขายต่อนะครับ ต่อมานะครับ เป็นโซนไก่นะครับ มีเยอะมากครับ ทุกส่วนของไก่มีขายหมดครับ โซนไก่แล้วก็โซนหมูนะครับ โซนเนี้ย ล็อกเนี้ยนะครับ มีทุกอย่าง มี นี่นะครับ เราสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ ส่วนของไก่ที่แยกออกมานะครับ เป็นส่วนๆ ครับ เราจะซื้อส่วนไหนก็ได้หมดครับ ส่วนของหมู ขาหมู หนังหมู เขาจะแยกขายมีหมดนะครับ ตลาดนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ เนื้อล้วนๆ ครับเพื่อนๆ มีทุกอย่างครับของเนื้อครับ ซี่โครง ขา แยกหมด แยกขายหมดนะครับ เครื่องใน เราจะเอาส่วนไหนของเนื้อได้หมดครับ เขาจะมีแยกขายให้เป็นส่วนๆ ครับ เนี่ยยาวมากครับโซนเนี้ย เป็นเนื้อทั้งแถบเลยนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวตลาดสดอีสานนะครับ โซนนู้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ